ก็ ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมมิสเตอร์เกมเมอร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา เปรียบเทียบ ว่า ว่าเอ็ดเวิร์ดกับ ไดโนเสาร์ว่าตัวไหนโหดกว่ากันนะครับ ผมก็จะไปทดสอบดู ในสเต็ปพิเศษนะครับ ว่าใครจะโหดจะเก่งกว่ากันนะครับ เข้าไปกันเลย ผมจะเอาเป็น ด่าน ด่านไหนดีวะ อ้าวอ้าวอ้าว อะไรเนี่ย ด่านไหนดีวะ อันนี้ไม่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  อันนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วแต่คุณนะครับคุณจะว่าผมกากอะไรอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ อันดับแรก นะครับก็จะเป็นเซนรี่ เดบิลิดอนนะครับ ใจเย็นน้องใจเย็น ผมจะไม่ใช้ไอเทมอะไรทั้งนั้นนะครับ มึงจะส่งอะไรมานักหนาวะ ไอ้เหี้ยกูลืมปล่อยเลยสัตว์ อีกแล้วอีกแล้วมึง กูไม่ไหวแล้ว แม่งกว่าจะผ่าน ต่อไปนะครับก็จะเป็นเอ็ดเวิร์ดกันนะครับ ทดสอบดูเอ็ดเวิร์ดนะครับ โอ้โหไม่ได้เลยเฮีย ดูนะครับว่าเอ็ดเวิร์ดนะครับมันจะตีป้อม กี่ทีกันนะครับถึงจะ ไม่พูดดีกว่า แล้วก็ปล่อยมันไปเลยครับ อ้าว เฮ้ย อืมไม่เจอ สรุปแล้วเหมือนกันมาก เหมือนว่าเจ้าเอ็ดเวิร์ดนะครับ ค่อนข้าง ค่อนข้างจะ ตีเร็วพอสมควรเลยนะครับ วิ่งเร็วด้วย เอาเอาละครับ เอาละครับ เราพอจะรู้ได้บ้างว่า เจ้าไดโนเสาร์กับเจ้าเอ็ดเวิร์ดนะครับ ว่าตัวไหน โหดเก่งกว่ากันนะครับ สรุปแล้วก็คือเจ้าเอ็ดเวิร์ดนั่นเองนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างตีเร็วนะครับ ตีเร็วมากครับ ไอ้ไดโนเสาร์นะครับ ค่อนข้างจะตีช้าเดินช้ามากครับ สรุปแล้วก็คือเจ้าเอ็ดเวิร์ดนะครับ ครับสำหรับวันนี้ ผม พิซซ่าเกมเมอร์นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ กดกันเยอะๆเลยนะครับ นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บาย